เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออขาหลังเต้นขาหลังด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาพี่บังเฮ้ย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  เฮ้ยเออนั่นเฮ้ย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  ท่าใหม่มาเฮ้ยเฮ้ยเออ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 เฮ้ยเฮ้ยเออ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 เฮ้ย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 เออเออเออ เออสู้เขาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ไปพาน้องไปอาบน้ำ พูนไปอาบหมองไดสันอาบหมองเนื้อสวนลูก <coughs> ว่าลงก็จะไปพาน้องไปอาบน้ำเพื่อน วันนี้อาบน้ำหล่อๆก่อน ต้อนรับนะครับออกพรรษานะครับจะพาน้องดาวขัดผิวนะครับ อ่ะคือคุณเท้เจงเถอะวะ ดาวกับเจงน้องฟางกับเจงเพชรตีกับเจงเอาผุนไปนอนมาลุกไป นอนลงขัดผิวเลยนอนลง นอนลงดิเออพวกน้องนอนด้วย นอนลง อาบพี่ดาวแล้วก็จะไปอาบจันเจ้าต่อเอานอนลงดิเอา เพชรตีมาเปิดน้ำให้น้องมา เออ เอาแป้งขัดน้อง ขัดรอๆเลย ขัดซอยกัน ขัดน้ำรอๆขัดผิว ปัดจีนออกที่เราก็นั่น นั่นคิดนั่นเลย <laughs> เอาแล้ววะเนาะหล่นมาเนาะ ขัดแห้งๆเลยไปอย่างโอ้ยเนาะ เออ คุณเจ้าก็อยากอาบเลย ดี มาขึ้นนอนให้เขาอาบดีเถอะวะ พี่ฟางอาบดีเถอะวะ หมูอ้วน สบายใจจังมีคนอาบน้ำให้ คลิปต่อไปนะครับจะเอาจันเจ้ามาอาบน้ำนะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะให้ น้องฟาง น้องดาวเปตตี้นะครับ ออกกำลังกายด้วย นี่น้องอยากกินน้ำ ขัดแห้งๆมัน รอๆในเมียงเอ้ยเนาะ นี่ขัดสายยางมัน นั่นขัดสายยางอ่ะ
โอ้กัดดี
ถู ขัดดีๆได้ไหมขัดโอ้ยเนาะจำได้สิแล้วง่ายบ้านี้ ถูแก้มถูตาถูออกถูใบออกไปหู เขาคนใหญ่คือไปถูเองเยอะอันน้องปฏิถูอยู่ จะถูเองไปถูเองถูเองเดี๋ยวน้องประตูไปแล้วง่ายหรอก <coughs> ไปแล้วง่ายหรอก แล้วจะพาออกกำลังกาย ขัดดีๆ
มาแล้ว
ขัด เดี๋ยวรอบต่อไปคลิปต่อไปนะครับจะเอาจันเจ้ามาอาบ เนี่ยรอบนี้เอาพี่ดาวก่อน ถูออกแห้งถูออกแห้งถูสักกันปัดขี้ฝุ่นอันนี้ออกปตี้ ดูท่าทางอ้วนจะมีความสุขนั่น ขัดสาบประตัดอันนี้เถอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ประตัดสะอาดเถอะ อันลุกขึ้นนั่งลงลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นอ้วน ลุกขึ้น ลุกขึ้นเอาถูขัดอ้อมถูสร้าง
ขัดอีกเหรอ
ก็ขัดแข้งขัดขาออกตัวนั้นโอ้ยเนาะ มันได้สิแล้ว แต่จะพาออกกำลังกายแล้ว ยืดเส้นยืดสายแล้ว ถูสาด ถูนะแม่ ไปตีเขาไปถู ถูไปตาสั่งหล่นได้เปียง เอ้ย เออ นั่นถูออก คนถูก็ถูไป ขีดก็ขีดออกไป นี่มันดาวออกซี่บอกหม่องนี่หม่องนี่ ไม่ขีดหม่องพี่ อ่ะ พอแล้ว ไปเอาเครื่องเสียงมาบัดนี้ เอาเครื่องเสียงกับโทรศัพท์มาเปิดออกกำลังกาย พี่มาพี่ มาออกกำลังกายซะพี่ ออกกำลังกาย เห็นถ่ายอยู่นี่ละ เดี๋ยวไปเอาลำโพงกับโทรศัพท์มาเปิดเพลงออกกำลังกาย เอาวอร์มกันได้บ่ <laughs> เราว่าสู้ได้บ่ล่ะ สู้ได้บ่พี่ฟาง ฮึบ ฮึบ เอาออกกำลังกาย ฮึบ เอา สู้มือ เอา ฟางมือ สู้ได้ไหม เอา เอาใส่กับน้อง เอา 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 เฮ้ย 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 วอร์มกัน ฮึด เฮ้ย ฮึด ฮึด เอา พาน้องเต้นแล้วทีละ อุ้ย ออกกำลังกายไหม เอ้ย เฮ้ย พี่ฟางไหมเนาะ เฮ้ย นั่น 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 เอาเต้นดีๆ นั่น อยากเต้นแล้ว เฮ็ด เออ เออ ดาวเอาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เฮ็ด เฮ็ด พี่ฟางมาเปิดเอง ฮะ
ใหม่ Dove Protective Oil
เฮ้ย ใช่ เออ เฮ็ด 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 เฮ้ย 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 เอาแล้ว แล้ว แล้ว เฮ้ย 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 เอา ฟัง ฟังไหม เฮ้ย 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 เอา พากันเต้นทีละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เร็ว เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย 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 เร็ว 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 เฮ้ย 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 เร็ว เร็ว เฮ้ย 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 เออ เต้นทีละเว้ย แล้วพาน้องเต้นทีละ น้องสิฮู้เต้นดิ เฮ้ย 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 เออ ไปตีเต้นละเต้น เฮ้ย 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 เร็ว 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 เฮ้ย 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 เร็ว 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 โอ้ย แล้วมาเต้นละ เฮ้ย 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 เร็ว เร็ว เว้ย เว้ย หยับมาอีก หยับมาหาหน้าเลย มา เฮ้ย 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 สู้น้องก็บ่ได้เด้อ แป๊บเดียว เฮ้ย ไปเต้นรถหน้ารถแห่ก็เต้นดีแท้ เฮ้ย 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 ลาเห็นแต่น้องเต้นละ เฮ้ย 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 เร็วเว้ย เฮ้ย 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 เว้ย เฮ้ย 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 เต้นได้แล้วเว้ย แน่น้องเต้นได้ไหม เฮ้ย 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 ไปฟังแล้วมาเต้นละ เฮ้ย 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 แล้วมายกมือเลย เฮ้ย เฮ้ย เร็ว แล้วมาเต้น เฮ้ย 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 เร็วเว้ย เฮ้ย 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 ຫຍັບມາອີກ ຫຍັບມາອີກ ເອີ ຫຍັບມາ ຫຍັບມາ ເອົາໃກ້ໆລຳໂພງ ເອົາ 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 ເຮີ້ຍ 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 ເຮີ້ຍ. ເວລາບໍ່ກັນຢືນຢູ່ຊື່ລະ ສູ້ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້. ເຮີ້ຍ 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 ເອົາຕົບມືກໍໄດ້ ເອົາຕົບມື ເອົາ ເຮີ້ຍ ເອົາຕົບມື ເຮີ້ຍ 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 ໂອ້ ເອົາ ເອົາ ເອົາຕົບມື ເຮີ້ຍ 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 ຫຍັບມາຂ້າງໜ້າອີກ ເຮີ້ຍ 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 ເຮີ້ຍ. ເຮີ້ຍ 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 ເອົາ ເຕັ້ນແລ້ວບໍ່ເຕັ້ນນະ ນ້ອງເຕັ້ນ ເອົາຕົບມື ເຮີ້ຍ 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 ເອີ ນັ້ນລະ ເອີ ນັ້ນລະ ເຮີ້ຍ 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 ມາພີ້ ເອົານ້ອງມາ ນ້ອງມາ ยับมาอีก ยับมาอีก <coughs> ยับมาอีก ยับมาอีก เออ เฮ้ย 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 เอิ้น เอิ้น เฮ้ย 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 <coughs> เอา เฮ้ย โอ้ บ่คือดอก ออกกำลังกายบ่คือเลยมื้อนี้ น้องเต้นมึงยังดี เฮ้ย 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 เออ ขาหลัง เต้นขาหลังด้วย เฮ้ย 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 เอาพี่บัง เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย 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 มา มา น้องมา มา เอาพี่ เอาพี่เลย เอามาอีก ยับเอาอีก เออ ยับมาอีก เอา เฮ้ย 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 ตบมือให้น้องนะแม่ เฮ้ย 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 ดาวว่าเต้นตะดาวแท้ เฮ้ย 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 นั่น เฮ้ย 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 ท่าใหม่มา เฮ้ย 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 โอ้ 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 ไปอีกแล้ว แล้ว น้องกำลังมัน เฮ้ย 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 เอาฟังพี่บัง สู้เขา เฮ้ย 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 เออ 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 เอ้ย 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 เออ อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว มา มา น้องมา มา มากำลังข้าง มา พอแล้ว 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 อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว เอา ฝากถึงท้ายคลิปนำ ทั้งสอง
Battery, please charge.
อ่ะ ฝากถึงท้ายคลิป เอา ฝากดิล่ะ เอา อย่าลืมกดซับสไครบ์
อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
พร้อมกัน สวัสดีครับ พร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ ดาวครับ ครับ เสียงด้วย ครับ ดีๆ อื่น ครับ เสียง เออ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ